สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับพอดีกระเบื้องติดผนังตรงนี้นะครับผมมันหลุดร่อนเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะครับที่บ้านผมเนี่ยมีแผ่นดินไหวนะครับผมก็เลยมีการหลุดร่อนอยู่หลายจุดเลยก็ทิ้งเวลาเอาไว้นานแล้วนะครับผมไม่ได้ซ่อม ก็วันนี้มีเวลาว่างก็เลยว่าจะมาซ่อมแล้วก็จะมาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับผม สำหรับการซ่อมนะครับถ้าตามปกติเนี่ยเราเรียกช่างมาซ่อมเนี่ยก็จะต้อง ทุบปูนนะครับผมออกมาก่อนแล้วก็ทำการผสมปูนแล้วก็แปะติดกับกระเบื้องแล้วก็แปะเข้าไปใหม่นะครับผมแต่บางท่านเนี่ย อยากจะซ่อมเองนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นช่างนะครับซึ่งบางทีเนี่ยมันร่อนไม่กี่แผ่นแล้วก็ไม่อยากจะจ้างช่างซึ่งวิธีนี้นะครับผมจะนำเสนอจะเป็นการซ่อมโดยที่เราไม่ต้องทุบหรือว่าใช้ปูนอะไรทั้งสิ้นนะครับผมคุณผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเนี่ยก็สามารถที่จะซ่อมเองได้นะครับแม้ว่าจะไม่ใช่ช่างนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวผมก็จะต้องเอาแผ่นกระเบื้องนะครับผมมาขูดพวก เศษปูนเศษปูนยาแนวอะไรที่ติดข้างๆเนี่ยออกซะก่อนนะครับแล้วเราก็ต้องทำความสะอาดแผ่นกระเบื้องด้านที่เราจะติดเนี่ยให้สะอาดด้วยนะครับปราศจากฝุ่นละออง ทีนี้ก็ผนังด้านนี้นะครับผมเราก็จะเอาอะไรมาปัดหรือว่าเช็ดหรือว่าดูดเนี่ยทำความสะอาดพวกเศษปูนผงปูนเนี่ยออกให้หมดเลยนะครับแล้วก็สำหรับตัวช่วยที่จะทำการติดแผ่นกระเบื้องของผมก็คือว่าผมจะใช้ตัวนี้ครับผมกาวตะปู Sealex Sx เจ็ดร้อย นะครับผมซึ่งเป็นกาวตะปูซุปเปอร์พลังยึดเกาะติดแน่นแห้งไวใช้งานได้ใน ยี่สิบห้า นาทีไม่ต้องรอนานเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้นำมาติดใช้งานกับชั้นวางสิ่งของเพื่อเก็บท่อ พี วี ซี เหล็กหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเอาไว้แล้ว ก็ติดได้แน่นมากเลยนะครับผมแล้วก็รับน้ำหนักได้ดีด้วย เนื้อตัวกาวของ กาวตะปูของ Sealex เนี่ยนะครับผมเป็นไฮบริดโพลิเมอร์นะครับมีคุณสมบัติป้องกันการหลุดร่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันไม่มีสารระเหยที่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับผมไม่มีกลิ่นเหม็นฉุนแล้วก็ไม่ติดไฟอีกด้วย เมื่อทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมายิงกาวตะปู Sealex Sx เจ็ดร้อย ใส่ที่แผ่นกระเบื้องกันเลยครับผมแผ่นนี้ผมจะยิงเป็นแนวยาวสลับไปมานะครับส่วนอีกแผ่นหนึ่งเนี่ยผมก็จะยิงแนวยาวด้านบนแล้วก็จะยิงเป็นจุดๆนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้ไม่เกินห้านาทีเพื่อให้กาวเนี่ยมีการตึงผิวสักครู่หนึ่ง โอเคครับ ต่อไปเราก็จะนำแผ่นกระเบื้องไปติดที่ผนังกันเลยครับ เมื่อติดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาสกอตเทปนะครับมาติดยึดเอาไว้ก่อนเพื่อรอให้กาวแห้งตามระยะเวลา ยี่สิบห้า นาที โอเค กาวแห้งแล้วครับผม ต่อไปเราก็จะมาแกะสกอตเทปออกกันนะครับ แจ๋วมากเลยครับผม ติดแน่นมากเลย เดี๋ยวในส่วนรูระหว่างกระเบื้องนะครับ ผมก็จะเอาปูนยาแนวเนี่ยมาทำการปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการซ่อมแผ่นกระเบื้องที่หลุดร่อนนี้นะครับผมสำหรับปลายหลอดกาวนะครับผมเราก็จะเอาสกอตเทปเนี่ยมาติดปิดไว้นะครับ เพื่อป้องกันการแข็งตัว แล้วก็เมื่อเราจะใช้ในครั้งต่อไปเราก็แกะออกมาใช้ก็แค่นี้เองครับง่ายๆสำหรับกาวตะปู Sealex Sx เจ็ดร้อย นอกจากจะติดแผ่นกระเบื้องได้แล้วนะครับผมก็ยังติดงานได้อเนกประสงค์อีกหลายอย่างเลย เช่น ผนังไม้กระจก บัวพื้น บัวผนัง พี วี ซี เหล็ก อลูมิเนียม ไฟเบอร์ซีเมนต์บอร์ด เป็นต้น สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้แล้วก็สนใจอยากจะสั่งกาว Sealex Sx เจ็ดร้อย มาใช้งานเนี่ยครับผมก็สามารถหาซื้อได้ทาง Lazada Shopee ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ที่จะสั่งสินค้าไว้ที่ต้นคอมเมนต์แล้วก็ในช่องคำอธิบายของคลิปนี้ด้านล่าง เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อมาใช้งานได้เลยนะครับผม ถ้ามองหากาวตะปูคุณภาพดีเยี่ยม ต้องกาวตะปู Sealex Sx เจ็ดร้อย Super พลังยึดเกาะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ คลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ